กลุ่มแรกแหกมันครับ
เฮ้ยคือ
ดอกก็ดีๆนะฟักงะๆนะ
ตะกล้องเก็บตะกล้องเก็บ
อ้าวเก็บเก็บเก็บบาดเนี่ย
ออกไป
ดึงพวดดึงพวดเลย เก็บแล้วก็ดึงพวด ไหลมาทางนี้ครับพี่น้อง เออ
นี่เหนียว
เฮ้ย เห็ดหมูนี่ไหม พันสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลูกอีสานพาลุยกับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดที่เก่าแล้วครับ มื้อนี้พามาลุยป่า แถวบ้านอ่างครับ จันทบุรี อำเภอมะขามครับอำเภอมะขามจันทบุรี กับพันติงครับ เออนี่พันติงครับ กำลังหาอยู่ มา พอแล้วครับพี่น้อง ไม่บักงามเลยบาทเนี่ยเอ้ยอายุย ดอกงามๆเลย
มันมันมัน
เอาเก็บเก็บบาทเนี่ย
อืม
อืม
นี่วะ
ดอกงามค่ะมันไหลมันนุ่นนุ่นอยู่บนแมนบ่ อืมเอาเอาตัวนี้ละเอาลงไป ทื่นเลย อุ้ยดอกงามครับ กลุ่มแรกแหกมันครับ
เฮ้ยคือ
ดอกก็ดีๆนะฟักงะๆนะ
ตะกล้องเก็บตะกล้องเก็บ
อ้าวเก็บเก็บเก็บบาดเนี่ย
ออกไป
ดึงพวดดึงพวดเลย เก็บแล้วก็ดึงพวดดึงพวด โอ้ยขาดฟังดีว่าได้งัด
ไม่ดู
<laughs> อืม อืมขายาวๆเลยเอามานี่อืม
โอ้ตะกร้า
โอ้ยเก็บเลย มูแหลกแหกมันครับ อุ้ยขาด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 งัดสักก้อนงัดสักก้อนเออได้อยู่ เขาไปลงทางไปตีนเขาตัวติ้งไป เขาลงกับเขาเขาเขากลับลงไปมองทางตีนเขาปีกายคอยไปพ่อมองเขา เก็บ ห้อยเขาเก็บเดี๋ยวปักหลายเนาะ
นี่
ตัวเขาต้องไปจมมัน
อืม
เนี่ย เฮ้ย
ต้องคุณ
งามขักงามเนี่ยเถอะพี่น้องเลย
ต้องคุณเลย
เฮ้ย ใส่กระตาใส่กระตา เฮ้ย ไหลมาทางนี้ครับพี่น้อง เออ
มันเหนียว
เฮ้ย เห็ดหมูนี่ไหม พันติงเอาอยู่ทางพุ่นครับ
จะหักไปพี่น้อง เอาหยาที่ดอกขอนี่
เก็บกองไว้กัน
มองงามเลยวะ มันแข็ง
อืม โอ้ยเก็บมวน ขาด
ขึ้น หักไม่หลัง โอ้ยขาดเจ็บเลยวะ
ใจกระตามมา
เดี๋ยวบอกคือเสียงเนาะ
ใครอยู่เนาะมันวันฝนสิตก
ตกก็หนาว
อืม มาไป มาเอานี่ใส่กัน
หน่อยนะใช่
มันไป
ยกจี
ไม่แต่กี่กี่ได้ดูเปล่า
อืม จีโป้เลยนะ
โอ้ยปวดขา
เจ้าลูกหลานที่กอดไปครับผมวะ
อืม
หืม ครับ หิน
มันหินเหรอมันแทงยาก
นี่ป่ะ
มันครับ หมูเดียวเครื่องกับตา มวยอะไรอะ อ่ะหมุนหมุน
หมุนเลย
เอาพออีกงูหนึ่งครับ
โอ้
เอางัดมันงัด บัวได้ดีเออได้เยอะ
ได้อยู่ ตีมันตีมันนั่นไหม
มันฟูแล้ว
เอาบ้าน
เอาเลย
อ่ะ
อืม
มันเป็นก็ได้
งัดงัดงัดมันค่อยจะได้งาม
มันคือเอาหน่อยนึง
อืม
โอ้ยปวกปวกปวกไหมปวก
อ่าเต็มตากับเต็มตาบัดนี้แหละพี่น้อง หมูใหญ่อยู่
ปวกเด้อปวกปวกเด้อ
อืมมา เต็มตากับเต็มตาบัดนี้ละ ดอกนึงตั้งแต่แต่แต่
สองดอกเลย
สองดอกเออเห็นได้สามบุญอ่ะทั้งบุญอีก ฮะ โอ้น้ำน้ำกับนั่นรุด ใส่ถุงงามก่อน มึงมาทางนี้ครับเนี่ย โอ้หมูใหญ่อยู่
ไปจังหานอกนอกนะ โอ้
อันนี้อยู่รอมือเจ้า เออโอ้ยเห็นมันหลอกตาด้วยนะ
ไหน ไหน
นี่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 เออ
ว้า แข็งดีเด้อ เก็บไว้เก็บไว้
โอ้
เก็บปตะกล้องจะเก็บปะ
เดี๋ยวสิเก็บเดี๋ยวสิลงมือเก็บเดี๋ยวตากล้องสิมือลงมือเองบัด เออ
เก็บเก็บ
เต็มตากับเต็มตาบัดนี้ล่ะพี่น้อง พี่ มาเบิ่งพี่บัดเนี่ย นำมาพี่น้องมามา พี่ เบิ่ง พี่หมู่หนึ่งครับ เดี๋ยวมานั่งนี่อีกครับเนี่ย จะไปพูดอีกพุ่นอ่ะ เพราะได้หาเหมือนซื้อคือครับเนี่ย หมูใหญ่หมูใหญ่
อืม เอาไปบ่ได้
เออ
พูดน่ะขึ้นบ่ได้อ่ะ น่ะ
มึงครับมึง
มันขึ้นบ่ได้
โอ้ยบังกล้องบังกล้อง
มันขึ้นบ่ได้ที่นี่
บังกล้อง กับเก็บบาน
ที่เห็นดอกมันบ่แม่นนี่สามสี่ได้เลย มันขึ้นบ่ได้นะ พยายามขึ้นแล้วกัน
มึงครับ มาตั้งนี้อีก ยีบ ดอกใหญ่ๆ เบิ่งกันเนี่ย อ่ะตามมากับตามมา เบิ่งครับพี่น้อง เต็มตากับเต็มบัดนี้ละบาน เออ บังกล้องครับบังกล้อง เออ ดอกงาม อืม พันติงเขาอยู่ทางนี้ครับเบิ่งพันติงอ่ะ เออ เตรียมตาแล้วครับบาดเนี่ย
พังหมดเลย มันจะกินดิน
อืมบ่ไปหยังเฮ็ดมันก็อยู่กับขี้ดินละ โอ้ย มื้อนี้ก็ได้เต็มตาครับพี่น้อง เต็มตา มาครับพี่น้องหมานอยู่ เอากลับบ้านก่อนครับบัดเนี่ยมืดมาแล้วฝนก็ได้เอามาคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามแล้วกดกระดิ่งครับพี่น้องไปติดตามคลิปต่อไป คลิปนี้สวัสดีครับ